องค์การและการจัดการและการจัดการทรัพยากรมนุษย์ การพัฒนาองค์การ ความหมายและความสำคัญของการพัฒนาองค์การ ความหมายของการพัฒนาองค์การ การพัฒนาองค์การคือกระบวนการที่ทำให้องค์การมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งต้องอาศัยความรู้ทางด้านสังคมศาสตร์และพฤติกรรมศาสตร์ โดยคัดเลือกเครื่องมือต่างๆ มาใช้ในการพัฒนาองค์การอย่างเป็นระบบ ให้สามารถแก้ปัญหาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพองค์การได้อย่างเหมาะสม และต้องอาศัยความร่วมมือจากพนักงานในองค์การ เพื่อให้องค์การเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในระยะยาว ความสำคัญของการพัฒนาองค์การ 1. ช่วยให้สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงและลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงต่างๆ องค์การจำเป็นต้องพัฒนาองค์การให้พร้อมเผชิญและรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที เครื่องมือพัฒนาองค์การต่างๆ ล้วนส่งเสริมให้องค์การได้รับการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น สามารถตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงได้ 2. ช่วยลดความขัดแย้ง การทำงานร่วมกันเป็นทีมย่อมมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งหรือความคิดเห็นไม่ตรงกัน การพัฒนาองค์การเป็นเครื่องมือที่ช่วยลดความขัดแย้งโดยส่งเสริมการทำงานเป็นทีม มีความรับผิดชอบต่อเป้าหมายขององค์การร่วมกัน 3. ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การพัฒนาองค์การยังช่วยส่งเสริมการสื่อสารระหว่างพนักงานในองค์การให้มีประสิทธิภาพ สนับสนุนให้ทุกคนตั้งมั่นในการทำเป้าหมายขององค์การให้ประสบความสำเร็จ 4. ช่วยให้คุณภาพชีวิตในการทำงานดีขึ้น ช่วยให้การติดต่อสื่อสารภายในองค์การทั้งพนักงานที่อยู่ในระดับเดียวกัน หรือการสื่อสารระหว่างผู้บังคับบัญชาดีขึ้น เมื่อพนักงานทุกคนมีทัศนคติที่ดีต่อกัน 5. ช่วยส่งเสริมให้เกิดความพึงพอใจในงาน ลดการลาและการลาออกจากงาน ขั้นตอนการพัฒนาองค์การ 1. ขั้นการเข้ามาของผู้เชี่ยวชาญการพัฒนาองค์การ เมื่อผู้บริหารองค์การทราบว่ามีปัญหาและจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง ผู้บริหารจะต้องดำเนินการสรรหาผู้ที่เข้ามารับผิดชอบเป็นที่ปรึกษาการพัฒนาองค์การและอำนวยความสะดวกในการเปลี่ยนแปลง ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการพัฒนาองค์การ เพื่อสามารถช่วยเหลือองค์การได้ สามารถหาคำตอบเกี่ยวกับปัญหาที่องค์การเผชิญ และสามารถนำเครื่องมือการพัฒนาองค์การเพื่อเปลี่ยนแปลงองค์การไปในทางที่ดีขึ้นได้ 2. ขั้นการประเมินและการให้ข้อมูลย้อนกลับ ที่ปรึกษาจะต้องทราบถึงสาเหตุของปัญหาก่อน เพื่อให้สามารถพัฒนาองค์การได้ตรงจุด ดังนั้นที่ปรึกษาจะต้องเข้ามาเพื่อรวบรวมข้อมูลต่างๆ และวิเคราะห์สาเหตุของปัญหา โดยใช้วิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการสังเกต การเก็บแบบสอบถาม การสัมภาษณ์ การใช้เอกสาร และเวิร์กช็อป เป็นต้น 3. ขั้นวางแผนดำเนินการ ที่ปรึกษาร่วมกับผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเพื่อวางแผนการดำเนินการในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการดำเนินการ หรือพื้นที่ที่จะเริ่มพัฒนา กำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบแก่พนักงาน เพื่อให้ทุกคนรับทราบว่าต้องร่วมมือในการทำอะไรบ้าง 4. ขั้นการนำเครื่องมือการพัฒนาองค์การมาใช้ โดยในการเลือกเครื่องมือมาพัฒนาองค์การ จำเป็นต้องนำข้อมูลที่ได้จากการวินิจฉัยมาร่วมในการพิจารณา เพื่อให้ได้เครื่องมือที่เหมาะสมกับปัญหาที่เกิดขึ้น ในขั้นตอนนี้ที่ปรึกษามีส่วนสำคัญอย่างมาก เพราะเป็นผู้เชี่ยวชาญและมีความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆ 5. ขั้นประเมินผล เป็นขั้นตอนที่ไม่ควรละเลย เพราะการประเมินผลช่วยให้เราทราบว่าการนำเครื่องมือการพัฒนาองค์การต่างๆ มาใช้นั้น ประสบความสำเร็จเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ 6. ขั้นตอนการนำไปใช้โดยมีส่วนร่วมจากพนักงานทั่วทั้งองค์การ พนักงานทุกคนยอมรับการเปลี่ยนแปลงและรับผิดชอบงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตนเอง ก่อนสิ้นสุดกระบวนการ มีการสรุปและพูดคุยประเด็นต่างๆ จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ว่าเป็นความเข้าใจผิดหรือปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างดำเนินงาน รวมไปถึงส่วนต่างๆ ที่ยังต้องมีการพัฒนาในอนาคต เทคนิคการพัฒนาองค์การ 1. การฝึกอบรมโดยกระบวนการกลุ่ม การฝึกอบรมประเภทนี้เป็นการฝึกอบรมในกลุ่มประมาณ 10-15 คน ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพูดคุยกันอย่างเปิดเผยในเรื่องต่างๆ เพื่อส่งเสริมการสื่อสารกันอย่างเปิดเผย โดยมีเป้าหมายทำให้ทุกคนเข้าใจความคิด ทัศนคติ พฤติกรรมของบุคคลอื่น 2. การสร้างทีมงาน กิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมให้สมาชิกแต่ละคนในทีมทราบถึงแนวคิดและวิธีการทำงานของแต่ละคน ซึ่งอาจมาจากต่างแผนกและมีความเชี่ยวชาญและพื้นฐานความรู้ที่แตกต่างกัน โดยพัฒนาการติดต่อสื่อสารระหว่างกันให้ดีขึ้น 3. การพัฒนาการทำงานระหว่างกลุ่ม โดยเป็นการเปลี่ยนแปลงทัศนคติและการรับรู้ที่แตกต่างกัน อันเกิดจากความแตกต่างของแผนกงาน โดยให้แต่ละกลุ่มเขียนถึงลักษณะของตนเองและกลุ่มอื่น แล้วนำผลที่ได้มาวิเคราะห์ถึงความเหมือนและแตกต่าง อะไรคือสาเหตุของการรับรู้ที่แตกต่างกัน 4. การให้คำปรึกษาเชิงกระบวนการ ที่ปรึกษาจากภายนอกช่วยให้ผู้บริหารเข้าใจถึงกระบวนการทำงานร่วมกันว่าส่งผลกระทบต่อการทำงานอย่างไร เป็นส่วนประกอบหนึ่งของเทคนิคการทำงานเป็นทีม แต่เน้นความสัมพันธ์ของบุคคลในทีมเพื่อให้งานประสบความสำเร็จ 5. เทคนิคการสำรวจข้อมูลย้อนกลับ เป็นเทคนิคในการประเมินทัศนคติการรับรู้ของพนักงานในองค์การ เพื่อหาความแตกต่างของแต่ละคน และนำข้อมูลดังกล่าวมาใช้ในการปรับปรุงเพื่อแก้ปัญหาความแตกต่างเหล่านั้น โดยเริ่มจากการแจกแบบสอบถามให้แก่พนักงาน เพื่อสำรวจความคิดเห็นในด้านต่างๆ 6. การพัฒนาองค์การโดยการมองหาข้อดีแทนการมองหาปัญหา โดยถูกใช้ในการประชุมกลุ่มและใช้เวลา 2 ถึง 3 วัน ซึ่งมีที่ปรึกษาในการเปลี่ยนแปลงคอยสังเกตการณ์ ประกอบด้วย 4 ขั้นตอน ได้แก่ การค้นบวก การฝันบวก การปั้นบวก และการทำบวก